สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชม ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศนะครับ เดิมนะครับเป็นทุ่งนาสีเขียวนะครับ เต็มไปด้วยหญ้ารกเต็มไปหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่ผมให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ขุดได้ 60% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับจากเดิมนะครับ ตอนก่อนที่ขุดนะครับผมก็ได้ มารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมว่านี่นะครับตรงที่จุดต้นอารางหรือว่าต้นอินทรีย์และเป็นต้นลำไยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลำไยนะครับ เป็นต้นลำไยตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ได้ขุด ด้านนี้ก็เป็น ได้ขุดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ ต้นตรงนี้นะครับที่ต้นลำไยก็ท่านเจ้าของได้ปลูกไว้บน คันนานะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับผม เพิ่งขุดไปเมื่อวานกับวันนี้นะครับ2 วันนะครับมาดูมาชมกันว่า ทำไม นะครับต้องขุด คดโค้งคดเคี้ยวเพื่ออะไรนะครับ <laughs> อันนี้นะครับอยู่ที่นะครับ ผมเป็นคนนำเสนอนะครับ บางท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ อยู่ที่ว่าต้องพิจารณานะครับ เผื่อบางทีบางท่านกำลังที่จะ หาข้อมูลหรือกำลังจะทำนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับหรือว่า จะทำเป็นที่เปิดกิจการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ ผมเอามานำเสนอเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางคิดที่จะทำนะครับ ก็ ไม่มีอะไรที่ เกินนั้นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ โฆษณาหรือว่าอะไรนะครับเพียงแต่มานำเสนอ ให้มีทางเลือกและมีทางคิดนะครับที่ว่า ทุกๆคนนะครับไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนหรือว่าจะเอาไปทำทุกคนนะครับ ก็แค่เอามานำเสนอ ให้ เพื่อนๆพี่ๆและ FC ได้ชมกันนะครับ ที่ผมขุดวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับท่านที่ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ที่จะทำ รีสอร์ทหรือว่า จะทำ โมเดลนะครับ โฮมสเตย์นะครับ ก็นะครับที่ผมขุดโคดโค้งคดเคี้ยวก็เพื่อที่ว่า จะปลูกต้นไม้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหนองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ เพื่อที่จะ คดเคี้ยวแล้วก็ปลูกต้นไม้ให้ น้ำนะครับอยู่ใกล้ต้นไม้นะครับ คือจะดัดแปลง นะครับธรรมชาติ ให้มากที่สุดนะครับ ตามนี้นะครับที่ ต้นไม้ที่อยู่ด้านโน้นก็จะเป็นต้นไม้เดิมที่อยู่บนคันนานะครับ ก็ไม่ได้ขุดออกแต่ว่าเจ้าของก็ว่า ถ้าเกะกะก็ขุดออกได้ แต่เผอิญว่า ต้นไม้มีอยู่แล้วผมก็เลยจัดบริบทให้มันเข้ากับต้นไม้นะครับ แล้วก็โค้งเว้ามาหาต้นไม้ด้านนี้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำกระจาย ทั่วถึงนะครับ แล้วก็จะปลูกต้นไม้ ด้านข้างนี่นะครับก็จะเป็น ลักษณะ โค้งเว้าเพื่อที่จะให้น้ำกระจายหาต้นไม้และ พื้น ตามพื้นที่นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างหลุมขนมครกก็จะขุดทุกจุดนะครับ ทุกจุดด้านโน้นก็มีตรงนี้ก็มีนะครับ ก็คือนะครับ เพื่อที่จะ เก็บกักน้ำลงใต้ดินนะครับยาม หน้าแล้งเราจะได้ดูดขึ้นมาใช้นะครับ น้ำที่เก็บกักอยู่ข้างใน นะครับอยู่ใน ชั้นใต้ดินนะครับก็จะออกมาคืนตาม ความคิดและเข้าใจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือจะเอาไปเป็นแนวคิด ที่กำลังจะทำหรือว่า ผมให้แนวคิดนะครับนำเสนอนะครับ ดีไม่ดีหรือยังไงท่านก็เอาไปพิจารณาเองเพราะว่ามีทั้งคน ชอบและไม่ชอบนะครับความคิดเห็นต่างกันนะครับ ก็ให้ชมเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ว่าจะให้ดูแล้วให้ไปทำนะครับ นี่คือความคิดของผมนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีโค้งเว้านะครับลักษณะตรงนี้อาจจะเป็นรูปหัวใจ เล็กๆแต่ <laughs> นะครับ ลักษณะโค้งเว้า ก็ให้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับ มานำเสนอให้ สิ่งดีนะครับสิ่งที่ พอที่จะช่วยกันได้นะครับก็นำเสนอนะครับ ก็ให้ชมรอบๆบริเวณที่ เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาสีเขียวนะครับหญ้านะครับสีเขียว แต่ ตอนนี้ก็ได้ทำการบริบทใหม่นะครับขุด เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ การที่ขุดตรงนี้ก็ไม่มีน้ำนะครับแต่ว่าอาศัยว่าอนาคต จะใช้ น้ำฝนนะครับ รองรับน้ำฝนไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ แต่บางจุดก็มีน้ำซึมออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับนานๆไปไม่แน่อาจจะเยอะนะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ทุกๆจุดของเราก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ ในหลุมขนมครกของเราตอนนี้ก็ มีน้ำซึมออกมาบางส่วนแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับที่ ลักษณะที่ท่านเจ้าของได้ขุดก็คือลักษณะที่ว่า เป็นที่สูงเลยต้องขุดให้เยอะนะครับเพราะว่า ต้องการเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับคือ ถ้าเปรียบเทียบนะครับเป็นครัวเรือนก็ เป็นตุ่มหรือเป็นโอ่งนะครับ เท่ากับมีโอ่งไว้เยอะๆนะครับก็จะเวลาฝนมาก็จะเก็บกักน้ำไว้เยอะไว้ใช้นะครับยามที่ เราไม่มีน้ำใช้ อันนี้ก็ เช่นลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้คือนะครับความคิดของผม นะครับ ผมก็ อาจจะคิด หลายๆคนอาจจะคิดเหมือนผมก็ได้นะครับ แต่บางคนก็ อาจจะความคิดของคนไม่เหมือนกันนะครับความคิดอาจจะต่างกันนะครับ มีทั้ง ทางลบและทางบวกนะครับความคิดของคนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เมื่อตอนบ่ายๆก็มีฝนตกลงมานะครับก็ นี่ครับต้นไม้ที่อยู่เดิมที่ผม ได้ก่อนขุดที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ ก็ ต้นไม้อยู่บนคันนานะครับพอขุด ขึ้นมาก็เอาระดับคันนาเลยเป็นหลักเลยนะครับ ดินก็จะเสมอระดับคันนาที่ ปลูกต้นไม้ไม่ได้ถมโคลนนะครับต้นไม้ทุกต้นไม่ได้ถมโคลนนะครับเพียงแต่เอาดินไปแปะข้างนะครับคือเขาก็อยู่ส่วนเขา ตาม เดิมนะครับ ก็ลักษณะอาจจะคล้าย ที่พักผ่อนนะครับหรือแหล่งเรียนรู้ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นได้นะครับที่ตรงนี้ก็เป็นโมเดลแรกของอำเภอละหานทรายนะครับ ตามที่ท่านอาจารย์เจ้าของได้คุยนะครับได้พูดนะครับต้นยางนะครับ4 ปีนะครับที่ท่านอาจารย์ได้ปลูกไว้นะครับบนคันนา ปีหน้าอาจจะ โตมากนะครับเพราะว่ามีดินข้างๆมาแล้ว ให้ความชุ่มชื้น นะครับไม่ แห้งเหมือน การที่มีคันนาอย่างเดียวนะครับต่อไปนะครับด้านนี้ก็ท่านอาจารย์ได้ปลูกหญ้าแฝก ไปแล้วนะครับเมื่อ เช้านะครับตอนกลางวันนะครับ มีน้องๆนะครับ มา ลักษณะมารับจ้างนะครับ <laughs> น้องๆเด็กนักเรียน3 คนผู้ชายครับเป็นผู้ชาย อาจารย์ได้จ้างมาให้นะครับเป็นรายได้ อีกทางนะครับก็เป็นการดีนะครับ นี่ปลูกหญ้าแฝก เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกหญ้าแฝกเสร็จฝนตกมาพอดีเลยโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับเนี่ย หญ้าแฝกสวยงามมากนะครับถ้าหญ้าแฝกขึ้นมานะครับตกไม่แรงนะครับ นี่ ถ้าตกมาแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ทำให้แบบตกมาแรงทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ บางจุดก็ได้ใส่ ปุ๋ยคอกไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นจุลินทรีย์หรือว่าตอนที่น้ำ มีนะครับก็จะได้มี เขาเรียก ตะไคร่น้ำหรือ เป็นอะไร <laughs> ครับผมสำหรับ เย็นวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามชมนะครับให้ฝากผลงานเสี่ยเษมรถขุดไว้ด้วยนะครับณที่นี้นะครับขอขอบคุณ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ